จะหน่วยเลือกตั้งที่ 31 นะครับก็อยู่หน้าที่วัดจำปาสะเอิง
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้โอกาสดีบรรยากาศดีๆตอนเช้าค่ะ
ก็มีหมู่ 5
ค่ะ คุณแม่วันนี้มีคุณแม่มีของสวยงามมาฝากพี่น้องชาวไทยแต่เช้านะคะวันนี้ก็มีเสียงเข้าหน่อยเป็นผู้ใหญ่บ้าน
หมู่ 7 หมู่ 9 และก็หมู่ 12 ร่วมกัน นะครับเป็นหนึ่งหน่วยเลือกตั้งอยู่หน้าที่
บ้านอยู่ใกล้บ้านผู้ใหญ่บ้านห่างกัน500 เมตรค่ะ
วัดจำปาสะเอิง
ค่ะหลานชายค่ะ
นะครับในเรื่องการดำเนินการก็จะได้นำเรียนประชาสัมพันธ์
เขากำลังพูดให้บรรยายให้พี่น้องฟังในเรื่องใบมันเล่าให้พี่น้องฟังค่ะเสียงแทรกซ้อนหน่อยนะคะวันนี้นะคะ
แจ้งให้กับพี่น้องได้รับทราบ อีกตามลำดับต่อไปนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่มีความประสงค์ที่จะสมัคร
คุณแม่ได้ผ้าเป็นผ้าวันนี้เป็นผ้าตัดเสื้อนะคะ
นะครับ ก็สมัครได้ตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ
จะขึ้นคลิปก่อนค่ะเป็นผ้าตัดเสื้อค่ะ
จึงเรียนประชาสัมพันธ์ แจ้งให้กับพี่น้องได้รับทราบโดยทั่วกัน
ค่ะผ้าตัดเสื้อค่ะวันนี้เนี่ยค่ะ หมายเลข9ค่ะ เป็นสีโอรสนะคะ ค่ะ เป็นสีโอรสค่ะ ผ้าตัดเสื้อค่ะ ในมือคุณแม่จับอยู่นี้เป็นผ้า4 เมตรนะคะ4 เมตรตัดเสื้อได้2 ตัวค่ะ ถ้ารับทั้ง 4 เมตรตัดเสื้อได้ 2ตัวคือ 1,700 บาทนะคะ
ครับและก็เรื่องเพื่อทราบนะครับผลการดำเนินงานฝ่ายความมั่นคง
ถ้าตัวเดียว 850 บาทนะคะต่อเสื้อ2
ประจำเดือนธันวาคม
เมตรนะคะ ค่ะ คุณแม่ทักมาถ้าเอาตัวเดียวคุณแม่ก็จะแบ่งให้ในราคา 850 บาทนะคะ
2565 ถึงวันที่ 31 มกราคม 2566 นะครับ
ต่อ1ชิ้นนะคะ
ซึ่งก็เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต
เป็นผ้าตัดเสื้อค่ะเป็น
2 ราย
สีค่ะ เป็นสีโอรสนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตได้รับบาดเจ็บ
เป็นไหมเปลือกค่ะ
นะครับ 78 ราย แล้วก็รายงานการจับกุมยาเสพติดครอบครองยาบ้า 2 ราย
ค่ะ เป็นไหมเปลือกนะคะ
ผู้จำหน่าย 3 ราย ผู้เสพ 1 ราย ส่วนของกลางยาบ้าทั้งหมด
ค่ะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ไหมเปลือกค่ะ
56 เม็ด นะครับ
ค่ะ เป็นสีโอรสค่ะ
ดังนั้นก็นำเรียนประชาสัมพันธ์นะครับไปยังพี่น้องในหมู่บ้านของเรา
ค่ะ 1 ชิ้น 850 บาทนะคะ
ซึ่งทั้งนั้นทั้งนี้ในเรื่องการกระบวนการที่ผิดต่อกฎหมาย
ค่ะ 1ชิ้น 850 บาทค่ะเป็นไหมเปลือกนะคะ
นะครับก็ให้พี่น้องของเราได้ลดละเลิก
ค่ะมองเห็นนะคะ
นะครับ โดยเฉพาะผู้ที่ ขายผู้ที่เสพ
ค่ะ
ต่างๆนะครับ ซึ่งก็
850 บาทต่อ1ชิ้นนะคะ
ในเรื่องกระบวนการกฎหมายก็ถือว่า
ผมไม่คนขายก็เสกบ่มีหรอก
ผิดต่อทางกฎหมายนะครับ ในเรื่องกระบวนการ
อันนี้เป็นสีค่ะ เป็นสีม่วงนะคะ
ที่ท่าน นะครับดำเนินการดังนั้นก็นำเรียนประชาสัมพันธ์นะครับบอก
ค่ะม่วงอ่อนค่ะเป็นสี
ไปยังพี่น้องยังลูกหลาน
เหมือนสีดอกตะแบกนั่นแหละค่ะม่วงอ่อนนะคะ
นะครับ สิ่งที่ ผิดต่อกฎหมายเราก็อย่าได้
ราคาอยู่ที่ชิ้นละ
กระทำ
850บาทค่ะ
นะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็
850 บาทนี้ตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะ
เพื่อ
พี่น้องชาวไทยและ FC ที่น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ
ตัวของพี่น้อง นะครับโดยเฉพาะบุตรหลานญาติพี่น้องนะครับ
สีนี้ออกสีม่วงอ่อนเย็นๆนะคะเป็น
ในเรื่องผู้ขายผู้ เสพ
สีดอกผักตบชวาก็ได้ค่ะ
ต่างๆนะครับในเรื่องยาบ้าก็ขอให้
ดอกผักตบชวาน่าจะเคยเห็นเนาะพี่น้องชาวไทยและ FC ที่น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ
งดละเลิกนะครับผู้เสพถึงตายผู้ขายติดคุก นะครับ ดังนั้นก็นำเรียนประชาสัมพันธ์
ค่ะผักตบชวาค่ะสีผักตบชวา
ไปยังพี่น้อง
แล้วก็สีม่วงอ่อนก็เรียกค่ะ
อยู่ตรงร่องค่ะ
ค่ะ เป็นไหมเปลือกนะคะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ มันจะเป็นมองเห็นเส้นที่ไหมเลยนะคะ ค่ะมองเห็นเส้นขี้ไหมเลยค่ะมองเห็นขี้ไหมอยู่นะคะ
รับเรื่องเพื่อทราบจากหน่วยงาน
ค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ
ราชการจากโรงพยาบาลอำเภอท่าตูม
เป็นผ้าตัดเสื้อนะคะ
นะครับ
ชุดนี้ถ้ารับชุดนี้ทั้งชุด
ก็ในเรื่องการสรุปสถานการณ์โรคประจำเดือน
1,700 บาทนะคะ
ครับ
ถ้าแบ่งครึ่งจะอยู่ที่ 850 บาทต่อเสื้อตัวหนึ่งนะคะ
ก็มีโรคอุจจาระร่วง ไข้ไม่ทราบสาเหตุปอดบวมตาแดงอาการเป็นพิษ
เป็นผ้าตัดเสื้อ บ้านของคุณแม่บรรยากาศดีนะคะมีนกกระจิบนกกระจอกตื่นเช้ามาเยอะแยะเต็มบ้านไปหมดเลยค่ะ
โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ โรคมือเท้า หนองในไข้เลือดออกตับอักเสบ
เพราะว่าเขามาทำรังอยู่นี้แม่ก็ไม่เคยไล่เขาออกนะคะ
แผล ซึมอ่อนสงสัยไข้หวัดใหญ่
เขาจะเข้าพากันมาทำรังค่ะเขาจะชวนกันมาอยู่
ซิฟิลิส นะครับ
นี่ก็เป็นสีดำนะคะ
แล้วก็สถานการณ์
เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะส่วนมากจะเป็นไหมเปลือกนะคะ
ของ โรคไข้เลือดออก นะครับ ซึ่ง
บางท่านไม่เข้าใจว่าไหมเปลือกเป็นไหมแบบไหนเป็นไหมเส้นใหญ่ค่ะ
ก็ยังถือว่าเป็นสถานการณ์ที่จะต้องมีการดำเนินการแล้วก็เป็นการ
ไหมเส้นใหญ่เป็นทอไหมแบบสาวมือค่ะกลุ่มแม่บ้านท่านแม่บ้านท่านเลี้ยงหมอนเลี้ยงไหมค่ะสาวมือนะคะผ้าไหมสาวมือค่ะ
เฝ้าระวังแล้วก็เป็นการป้องกัน นะครับในเรื่อง โรคไข้เลือดออกนะครับเพราะว่าเกิดได้ทุก
ค่ะเอามาตัดนี่ค่ะ
ฤดูกาล
ราคาอยู่ที่
นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาโรคไข้เลือดออกก็จะเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝน
ชิ้นละ 850 ต่อเสื้อหนึ่งตัวนะคะสีดำนะคะ
นะครับแต่ณตอนนี้
ท่านไหนอยากได้สีดำทักคุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมผ้าตัดเสื้อมาได้นะคะผ้าไหมสวยค่ะ
โรคไข้เลือดออกนั้นเกิดได้ตามทุกฤดูกาล นะครับดังนั้นก็นำเรียนไปยังพี่น้อง
ค่ะเป็นสีดำนะคะอยากได้ทั้งชุดก็
ให้ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับโดยเฉพาะใน
1,700 บาทนะคะชุดหนึ่งนะคะ
ครัวเรือนของพี่น้องที่มีน้ำขัง นะครับก็ได้ช่วยกันกำจัดทำความสะอาดสะอาดบริเวณบริบทในครัวเรือน
ค่ะไหมนี้ขึ้นราคามากนะคะไหมขึ้นราคาริบลิ่วเลยค่ะ จนพวกกลุ่มทอผ้าไหมจะไปไม่รอดแล้วค่ะ
นะครับของพี่น้องแล้วก็เฝ้าระวังโดยเฉพาะบุตรหลาน
ค่ะแล้วก็ไหมเป็
นะครับที่จะได้รับ
นไหมอะไรก็ขึ้นหมดค่ะไม่ใช่แต่ไหมขึ้นนะคะ
นะครับในเรื่องการถูกยุงลาย
ค่ะคุณแม่เคยถามน้องสาวทอผ้าไหมเหมือนกัน
นะครับ ก็นำเรียนประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้มีการระมัดระวัง
คุณแม่เคยถามเขาสั่งเขาส่งให้
นะครับเป็นตัวการ
เขาสั่งให้คุณแม่ซื้อคุณแม่ซื้อมาขออภัยค่ะเขาสั่งให้คุณแม่ซื้อมาให้คุณแม่ซื้อมาให้นะคะ มันราคาจะเข้าเกือบ 3,000 แล้วค่ะต่อ1 กิโลนะคะ บางทีกลุ่มชาวบ้านเขาเลี้ยงหมอนเลี้ยงไหมบางท่าน ก็ไม่ทอผ้านะคะเป็นเลี้ยงไหมแล้วก็ขายเส้นไหมให้กลุ่มคนทอค่ะกลุ่มคนทอผ้านะคะ
ครับแล้วก็ในเรื่อง จากหน่วยงานสาธารณสุข
ค่ะแพงมากค่ะน้ำสีที่เอามาย้อมผ้าไหมนี่ก็เป็นสีนี่ก็
อำเภอท่าตูม นะครับในเรื่องการกำหนดงา
ขึ้นราคาค่ะทุกอย่างค่ะ
นเดินวิ่งการกุศล
เป็นสีฟ้าอ่อนนะคะผ้าตัดเสื้อค่ะ
วิ่งชมช้าง ร่วมสร้างบุญ
เขาเรียกว่าผ้าตัดเสื้อ ท่านไหนที่อยากได้
มอบด้วยใจ ให้ด้วยวิ่ง
สนใจทักคุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์มาได้นะคะ
ซึ่งอำเภอท่าตูมได้กำหนดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล
ค่ะปีนี้เป็นผ้าตัดเสื้อนะคะ
เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสอำเภอท่าตูม
เป็นสีฟ้าอ่อนค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ
ในวันอาทิตย์ที่ 26 กุมภาพันธ์
สวยนิ่มนะคะ ค่ะเป็นฟ้าอ่อนค่ะ
2566 ณศูนย์
ราคาอยู่ที่800 บาท 850 นะคะ
คชศึกษาหมู่บ้านช้างตำบลตากลาง
และก็ชุดหนึ่งนี่ค่ะคุณแม่จับอยู่กับมือนี่ค่ะ
บ้านตากลางตำบลกระโพอำเภอท่าตูม
ที่คุณแม่จับอยู่นะคะมันจะมีอยู่4เม็ดค่ะ
ซึ่งก็มีวัตถุประสงค์เพื่อหารายได้สมทบเข้ากองทุน
4เม็ดนี้ตัดได้ทั้ง2 ตัวนะคะได้เสื้อ2ตัวหรือจะเอาทั้งชุดเหมือนคุณยายอย่างนี้ก็
พัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอท่าตูมช่วยเหลือผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสทางสังคม
ชุดหนึ่งก็ 1,700นะคะคุณแม่ก็เอามาเป็นชุดค่ะมาตัด
ส่งเสริมให้ประชาชน
ค่ะราคาอยู่ที่
ดูแลสุขภาพด้วยการออกกำลังกาย
1,700บาทนะคะต่อชุดนะคะ
และเพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยว
ถ้าแยกเอาไปตัดเสื้อตัวหนึ่ง 850บาทนะคะลูกค้าทุกท่าน
ซึ่งก็
FC ของคุณแม่ทุกท่านฟังคุณแม่คุณบรรยายนะคะ
กำหนดดังนี้นะครับวัน ที่ 22 ถึง 24 กุมภาพันธ์
ค่ะ ถ้าคุณแม่บรรยายผิดตรงไหนขออภัยด้วยนะคะ
ลงทะเบียน รับเสื้อ
เพราะว่า
หน้าที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ
คุณแม่ก็หลงหลงลืมลืมค่ะ
ท่าตูม
ความลืมของคุณแม่
วันที่ 25 กุมภาพันธ์
ค่ะนี่ผืนนี้ออกเป็นสี
ลงทะเบียนรับเสื้อ
ค่ะสีแดงเปลือกไม้นะคะเขาเรียกว่าสีแดงเปลือกไม้ค่ะถ้าแดงสดเลยไม่มีนะคะ
หน้าที่ อาคารวัฒนธรรม ศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้าง
ไปเอาเมื่อวานไม่มีค่ะ
บรรตกลาง
จะเป็นสีแดงเปลือกไม้ค่ะ
วันที่ 26 กุมภาพันธ์
ค่ะถ้าตัดชุดเนี่ยมันจะเข้ากันกับสีผ้าไหมเป๊ะเลยค่ะ
2566 เวลา 4 นาฬิกา 30 นักวิ่งรายงานตัว
ค่ะเข้ากับสีผ้าไหมนะคะ
พร้อมกัน เวลา 5 นาฬิกา
หมายเลข 11 นะคะ ค่ะ เป็นสีแดงเปลือกไม้ค่ะ
ถึง 5 นาฬิกา
สีแดงคลั่งก็
40 กิจกรรมวอร์มร่างกาย
แดงเปลือกไม้ค่ะเขาเรียกว่าแดงเปลือกไม้ค่ะ
และเวลา
ในราคา 850 บาทนะคะคุณแม่ถืออยู่นี้
5 นาฬิกา40 ถึงเวลา 5 นาฬิกา 40 เป็นพิธีเปิด ในการวิ่งนะครับ
เป็นผ้า 2เม็ดนะคะ
แล้วก็ปล่อยตัว ดังนั้นก็ขอนำเรียนประชาสัมพันธ์นะครับ
ค่ะ 850 บาท
ไปยังพี่น้องที่จะเข้าร่วมกิจกรรมในการเดินวิ่ง
รอยมองเห็นนะรอยพับนะคะ
ใบสมัครนะครับท่านก็สามารถมารับใบสมัครได้นะที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ 850 บาทค่ะ ชุดนี้นะคะไม่มี 4เม็ดค่ะ
นะครับ
เพราะว่า
ก็ ซึ่งก็ในการจัด
โดนตัดขายไปแล้วค่ะ
กิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็เพื่อเป็นการกุศล
2 เม็ดค่ะ สีเปลือกไม้เนี่ยค่ะ เข้ากันกับชุดผ้าไหมนะคะแดงเปลือกไม้ค่ะ
นะครับที่จะ ได้ เข้ากองทุนพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอท่าตูม
ค่ะสวยนะคะ เป็นผ้าไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ
ช่วยเหลือผู้ยากไร้ แล้วก็ผู้ด้อยโอกาส
สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ตัดเสื้อเป็นผ้าตัดเสื้อนะคะ
แล้วก็เพื่อให้พี่น้องได้มีการออกกำลังกาย นะครับ แล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของอำเภอท่าตูม
นี่ขาวงาช้างค่ะ ผืนนี้ก็อยู่ที่ 2 เม็ดได้เสื้อตัวหนึ่งนะคะ
ดังนั้นก็นำเรียนประชาสัมพันธ์นะครับ พี่น้องท่านใดที่มีความประสงค์ที่
850 บาทชิ้นนี้ค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ
สมัครเข้าวิ่งก็ขอเรียนเชิญได้ รับใบสมัครได้ณที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะเป็นสีขาวงาช้างนะคะ ผืนนี้นะคะ
นะครับ ก็นำเรียนประชาสัมพันธ์
ค่ะ เป็นสีขาวงาช้างค่ะสวยค่ะแดดกำลังจะส่องคุณยายค่ะ
แจ้งให้กับพี่น้องได้รับทราบโดยทั่วกัน
ถ้าลงคุณยายลงมาถ่ายคลิปข้างเรือนรับแขกก็จะ ค่ะ จะเป็นแดดส่องหน่อยนะคะ ค่ะ เป็นสีขาวงาช้างค่ะ ค่ะ คุณแม่วันนี้เอาผ้าตัดเสื้อมาหลายสีอยู่นะคะ
ครับแล้วก็เรื่องเพื่อทราบนะครับ จากสำนักงานเกษตรอำเภอท่าตูม เรื่องการคัดเลือกเกษตร
ค่ะ นี่ก็เขียวค่ะ
หมู่บ้านหรือว่ากม.
ค่ะ เป็นสีเขียวนะคะ ค่ะเขียวตองค่ะ
ซึ่ง
เขาเรียกว่าเขียวตองค่ะ
อาสาเกษตรหมู่บ้าน
ราคาอยู่ที่
นะครับเป็น
ชุดนี้ผ้า 4เมตรนะคะ
บุคคลอีกส่วนหนึ่งนะครับที่
ผ้า4เมตรนี่
ทำงานร่วมกับทางหมู่บ้านแล้วก็ชุมชน
1,700บาทนะคะ เพราะว่า ชุดละ 850 ค่ะ
ซึ่งก็
850 ได้เสื้อตัวหนึ่งนะคะ
จะได้ครบกำหนดนะครับ แล้วก็จะมีการ
ค่ะ เป็นไหมเปลือกค่ะ
คัดเลือกโดยการผ่านประชุมประชาคมของหมู่บ้าน
ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะเป็นไหมเปลือกนะคะ ค่ะไหมเปลือกคือไหมแท้ค่ะ
ซึ่งดังนั้นก็ นำเรียนประชาสัมพันธ์นะครับให้กับพี่น้องได้รับทราบเบื้องต้นนะครับ
100% ค่ะมันจะมองเห็นขี้ไหมนะคะ
ซึ่งกม.
มองเห็นขี้ไหมเลยนะคะ
หรือว่าเกษตรหมู่บ้านที่ผ่านมาก็คือนายจรัญอินทนิน นะครับเป็นเกษตรหมู่บ้านของหมู่บ้านสมชาติของเรานะครับที่ผ่านมานะครับซึ่งก็
ค่ะ
อยู่ในวาระแล้วก็ครบวาระ
ค่ะสีเขียวตองนะคะ
4ปี นะครับซึ่งก็จะมีการดำเนินการแต่งตั้ง แล้วก็ ส่งรายชื่อให้กับทางสำนักงานเกษตรตามลำดับต่อไปนะครับจึงเรียนประชาสัมพันธ์
ค่ะเป็นสีเขียวตองค่ะผืนนี้ค่ะ
แจ้งให้กับพี่น้องได้รับทราบ
ชุดนี้อยู่ที่ 1,700 บาทนะคะถ้าแบ่งให้ลูกค้าถ้าลูกค้าคนไหนทักชอบสีเขียวมาคุณแม่แบ่งให้ตัวหนึ่งก็อยู่ที่850บาทนะคะ อยู่ที่850บาทเป็นสีเขียวค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะเขียวสวยค่ะเป็นไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ
ครับและก็เรื่องเพื่อทราบจากหน่วยงานสัตรีอำเภอท่าตูม นะครับซึ่งก็แจ้งในที่ประชุม
นกกระจิบนกกระจอกหลายมากค่ะบ้านของคุณแม่เยอะมากค่ะตอนเช้ามา
เน้นย้ำในเรื่อง ผู้ที่จะเข้า
เขาจะออกมาชมค่ะออกมาชมวิวกันค่ะตื่นเช้ามาเขาก็มาจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บคุยกันค่ะ
ตรวจ เลือกทหารกองเกิน ใน
นี่ค่ะเป็นสีกะปินะคะ
ปี 2566 นะครับ
ค่ะเป็นสีกะปิค่ะสีนี้เป็นกะปินะคะ
ซึ่งก็เน้นย้ำโดยเฉพาะผู้ที
ค่ะราคาอยู่ที่
่ผ่อนผัน นะครับโดยเฉพาะผู้ที่ผ่อนผัน
เสื้อหนึ่งตัว 850 บาทผ้าสองตัว 1,700 บาทนะคะ
ให้ท่านนำหลักฐาน
คุณแม่จะเอามาชุดเป็นชุดเป็นชุดนะคะเผื่อว่า
ในการผ่อนผัน ยื่นต่อสันตรีอำเภอ
มีคนทักซ้ำกันเข้ามาค่ะ
ด้วย นะครับเพื่อจะเป็นการตรวจสอบในเรื่อง
ค่ะ 850 บาทนะคะต่อเสื้อตัวหนึ่งนะคะ
หนังสือการที่ได้รับการผ่อนผันจากหน่วยงานของท่าน
นี่เป็นสีกะปิค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ
นะครับเพื่อไม่ให้เกิดการ
สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ
ผิดพลาด ในการวันเข้ารับการตรวจเลือก
มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านและก็
ทหารกองเกิน หากว่าท่านไม่ได้ส่งหนังสือผ่อนผัน
ค่ะ
ต่อทางสันตรีอำเภอนะครับ
ตอบลูกค้าทางไลน์นะคะคุณแม่ให้ความสะดวกทางไลน์ค่ะ 1,800
ท่านถ้าจะถูก นะครับ
ไอ 1,700บาทนะคะขออภัยนะคะ
ก็ถือว่าท่านนั้นไม่ได้มีการผ่อนผัน ท่านก็จะต้องเข้ารับการตรวจเลือกทหารกองเกินตามปกติ
ต่อหนึ่งชุดที่แม่ถือนี่ค่ะ 1,700 บาทนะคะ
นะครับดังนั้นก็นำเรียนประชาสัมพันธ์นะครับไปยังพี่น้อง
ค่ะ ค่ะเป็นสีกะปินะคะ
ผู้ที่ ยื่นหนังสือผ่อนผันต่อหน่วยงานของท่าน ให้ท่านนำหนังสือผ่อนผันแจ้งต่อสันตรีอำเภอท่าตูมด้วย นะครับก่อนวันเลือกตั้ง ซึ่งตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับซึ่งการกำหนดการเลือกตั้งก็เป็น
ค่ะผืนนี้ค่ะเป็นสีเทานะคะสีเทาสีเงินค่ะ
ในวันที่ 9 วันที่ 10เดือนเมษายน
ตัดเสื้อก็สวยนะคะหรือจะไปตัดเสื้อซักพอดีให้กับท่านพ่อบ้านก็ได้ค่ะ
2566 ของทุกปี นะครับ ดังนั้นก็นำเรียนประชาสัมพันธ์แจ้งให้ท่านได้รับทราบเพื่อไม่ให้เกิดการเสียสิทธิ์ในการผ่อนผันของพี่น้องนะครับ
ตัดแบบไหนก็สวยแล้วแต่ความเหมาะสมของท่านที่จะเอาไปแปรรูปนะคะ ค่ะวันนี้คุณแม่ได้ตัดผ้าตัดเสื้อมาหลายชุดนะคะ
จึงนำเรียนประชาสัมพันธ์
หลายหลากหลายสีค่ะสีนี้เป็นสีเงินค่ะ
แจ้งให้กับพี่น้องได้รับทราบโดยทั่วกัน
สีเงินก็เรียกค่ะสีตะกั่วก็เรียกค่ะ
ครับสำหรับ
ค่ะสีเทาก็เรียกนะคะเทามุกค่ะ
เรื่อง วาระการประชุมนะครับผมก็นำเรียนประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องได้รับทราบนะครับเพียงเท่านี้
ค่ะสวยค่ะ สีเทามุกนะคะ ค่ะเทามุกค่ะสวยมากค่ะ
ครับสำหรับในเรื่อง
ในราคา
ต่อไปนะครับก็เป็น เรื่อง
ชุดละ
ทางวัดป่าพรหมวิหาร
1,700 บาทนะคะ
นะครับซึ่งก็
เสื้อ1ตัว
ได้
850 บาทนะคะถ้า 2ตัว
จัดงาน นะครับงานปฏิบัติธรรม
รับเสื้อ 2ตัวต่อผ้าจับมือในมือคุณแม่นี้ค่ะมันจะมีอยู่4 เม็ดนะคะ
บวชชีพราหมณ์ แล้วก็งาน ประทานข้าวเปลือกแล้วก็งานทอดผ้าป่าสามัคคี
เสื้อ 2ตัว 1,700 บาทค่ะ ถ้าเสื้อตัวเดียว
นะครับซึ่งก็เริ่มตั้งแต่วันที่3ถึงวันที่12 กุมภาพันธ์ 2566
850 บาทนะคะ ค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะเป็นผ้าตัดเสื้อค่ะ
นะครับดังนั้นก็นำเรียนประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องในชุมชนของเรานะครับได้
ค่ะสวยค่ะ ทักคุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์มาได้นะคะ
ร่วม นะครับแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกัน
ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
นะครับซึ่งทางวัดป่าพรหมวิหารก็อยู่ในความอุปถัมภ์ความอนุเคราะห์ของพี่น้องในชุมชนของเราทั้ง 4 หมู่นะครับบ้านสะดือสมสะอาดหนองเรือแล้วก็พี่น้องบ้าน
ค่ะและก็น้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ คุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์เพราะว่า เราต้องส่งภาพผ้าให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้สีขาวครีมค่ะผืนนี้ขาวครีมนะคะ
กุดมโน นะครับดังนั้นก็นำเรียนประชาสัมพันธ์ นะครับไปยังพี่น้อง
ขาวครีมมีอยู่4 เม็ดนะคะ
ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเป็นเจ้าภาพ
ค่ะได้ทั้งชุดค่ะได้ทั้งเสื้อได้ทั้งผ้าถุงนะคะ
น้ำปานะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการ
ค่ะเป็นสีขาวครีมค่ะ
ทำบุญตักบาตร ถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์
สีขาวครีมนะคะ
นะครับที่เขาร่วมงานปฏิบัติธรรม
เป็นผ้าตัดเสื้อค่ะในราคาชิ้นละ
นะครับดังนั้นก็นำเรียนประชาสัมพันธ์นะครับ
850 บาทค่ะ
ซึ่งกำหนดการผมก็ได้นำเรียนให้กับพี่น้องได้รับทราบ
ต่อเสื้อตัวหนึ่งนะคะ850บาทนะคะ
นะครับเมื่อวานนะครับก็คงจะรับทราบนะครับ
ค่ะสีขาวครีมค่ะ
ก็นำเรียนประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องได้รับทราบโดยทั่วกัน
ค่ะเป็นสีขาวครีมนะคะ
ครับ สำหรับในเช้านี้นะครับศูนย์ประชาสัมพันธ์หมู่ 9บ้านสมสะอาดก็มีเรื่องนำเรียนประชาสัมพันธ์แจ้งให้กับพี่น้องได้รับทราบนะครับเพียงเท่านี้สุขสวัสดีจงเป็นของพี่น้องทุกท่านสวัสดีครับ
ค่ะขาวครีมผ้าตัดเสื้อค่ะ ค่ะนี้เป็นสีค่ะเป็นสีออกโทนชมพูหน่อยนะคะ ค่ะเป็นโทนสีชมพูค่ะ ค่ะสวยนะคะหมายเลข1ค่ะเป็นโทนสีชมพูนะคะสนใจผืนไหนสนใจชิ้นไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะและก็น้อมรับตอบลูกค้าทางไลน์ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ สดใสทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะตัดออกงานไหนก็เหมาะสมนะคะ ค่ะอยากได้ชมพูอยากได้สีไหนที่คุณแม่หยิบยกขึ้นไปก็ ทักมาได้ค่ะ ค่ะนี่ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะมันจะมองเห็นขี้ไหมอยู่เลยนะคะ ค่ะจะมองเห็นอย่างนี้แหละค่ะเป็นขี้ไหมเป็นไหมเปลือกค่ะไหมเปลือกตัดเสื้อสวยนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ ชิ้นหนึ่งต่อเสื้อตัวหนึ่ง850 บาทรับ2ชิ้น 1,700 บาทค่ะเป็นผ้าตัดเสื้อนะคะ ค่ะสนใจสีไหนบอกคุณแม่มาค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะให้ความสะดวกทางไลน์นะคะ เราส่งภาพผ้าให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะท้ายเนี่ยค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ ค่ะ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ